ชมร้านข้าวแกง น่ากินมากเลย แกงเปิดหน่อไม้ อืม
ผัดเจ้านั้นไม่มี
กับข้าวเยอะเลยค่ะร้านพี่สาว ร้านหัวมุม อาหารไทยใส่โต น่ากินมากเลย
อะไรจ้าเลือกดูก่อนเลยจ้า
เอาไอ้นั่นนะคะ
อันนี้กลับบ้านเนาะใส่ถุง
ใส่จานกัน
ใส่จาน
ด้วยข้าวเปล่า
ให้เอาปลาต้มกับเอา
ต้มปลาทู
เอาต้ม
นี่ค่ะ พี่สาวคนสวยทายอายุท่านไม่ถูกแน่ หน้าเด็ก